ผมซื้อบ้านใหม่ หน้าบ้านควรเป็นทิศอะไรดี วิชาฮวงจุ้ยโหลเต๋าเหมาซานกับเราอาจารย์แขกมันตระสยาม อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตมากเลยนะ แม้กระทั่งสมาชิกมันตาเนี่ยก็ถามอยู่ตลอดเวลาว่าอาจารย์ครับ ผมซื้อบ้านใหม่ปัจจุบันยุคเก้าต้องเอาทิศไหนอะไรเงี้ยเราอยากจะบอกว่าทิศหน้าบ้านไม่ใช่ดีสำหรับทุกคน และก็ไม่ใช่ร้ายสำหรับทุกคน การที่เราจะรู้ว่าทิศหน้าบ้านเป็นทิศอะไรดีหรือไม่เนี่ยเป็นเรื่องรองนะ แต่เรื่องหลักคือชัยภูมิที่รายล้อมบ้านที่เรากำลังจะซื้อน่ะมันเป็นยังไงอันเนี้ยเป็นเรื่องหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาหลักหรือมันไม่ใช่ข้อมูลหลัก แต่ข้อมูลหลักคือ ดี เอ็น เอ ของคนทั้งบ้านมันตรงกับพลังงานในทิศนั้นไหมเนี่ยสำคัญ อันนี้เรามาตอบคำถามว่าหน้าบ้านทิศอะไรดีที่สุด ฟันธงไม่มีทิศที่ดีที่สุดคือทิศที่ตรงกับดวงเราที่สุด นั่นแหละคือทิศที่เราสมควรจะเลือกเป็นอันดับหนึ่ง สวัสดี